ลุงป้อมเนี่ยคบไม่ได้ ลุงป้อมเนี่ยคบยาก ลุงป้อมเนี่ยเป็นหอกข้างแคร่อันนี้ไม่ได้คำเสียหายนะ อันนี้เป็นภาษาการเมือง นะว่าลุงป้อมเนี่ยเป็นหอกข้างแคร่สองครั้งแล้วนะ สองครั้งนะที่ลุงป้อมหนึ่งไม่โหวต สนับสนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มาร่วมรัฐบาล นะฮะเขาถึงบอกคบยากคบไม่ได้ไง ไม่โหวตให้เขาแต่มาร่วมกับเขาเป็นรัฐบาลนะแล้วให้น้องชายมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โหวตครั้งที่สองคือไม่โหวตอภิปรายสนับสนุนงบประมาณรัฐบาลหกเจ็ดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลุงป้อมไม่โหวต ธรรมนัสไม่โหวตไม่เป็นไรเพราะเข้าใจได้ธรรมนัสไปอยู่ญี่ปุ่น กับคณะ แต่ลุงป้อมคิดอะไรอยู่ คุณร่วมรัฐบาลกับเขา นะฮะมาสภามาเซ็นชื่อแล้วไม่เข้าประชุมสภาก็หลายครั้ง วันศุกร์ไม่มาโหวตสนับสนุนรัฐบาลทั้งๆที่คุณเป็นรัฐบาลน้องชายคุณเป็นรัฐมนตรี